สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็น งาม
สวัสดีครับ ผม KAEW OSK98 ครับ ลูกสวนล้วนกตัญญูพาคุณครูปิดทอง แต่ว่าไม่พาไปไหนครับ วันนี้เรามาที่บ้านครูเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชคชัย4ครับ ตรงข้ามหมู่บ้านตอรวมโชค ทางเข้าตอรวมโชคเลย ก็มาบ้าน คุณครูท่านหนึ่งครับชื่อว่าคุณครูอู้หรือคุณครูพิมมาศนะครับ บ้านท่านอยู่ข้างหลังนี่เองเดี๋ยวไปสวัสดีคุณครูกันดีกว่า หรือนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะไปปิดทองบ้านคุณครูท่านไหนก็ติดต่อผมได้นะครับ ติดต่อผมได้ผมแก้ว 98 ก็ยินดีที่จะไปตามบ้านครูต่างๆ ตอนนี้อย่างน้อยเดือนละหนึ่งท่านนะครับ เดือนละหนึ่งท่านทุกวันพฤหัสที่ 4 ของทุกเดือน ติดตามข่าวได้ที่ในเฟซบุ๊กของผมนะครับ เข้าไปหาครูกันดีกว่า
ไม่ยอมให้เราหวังกำลังใจ
สวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหเจอโอ้โห9 9 9 9 6ต่อ96นะครับ
96
อันนี้
เอียง105 ครับ
เอียง 105นะครับ แล้วก็ไอเฮียก่อยนะฮะใช่ไหมเนี่ยเห็นหลังๆนั่นแหละใช่ไหม
เอาของไปเก็บ
อ๋อสวัสดีครับครู วันนี้ได้ข่าวว่าเตรียมงานบุญเอ้ยเตรียมงานกันนานตั้งแต่ต้นเดือน
สวัสดีค่ะ ตั้ง
ตั้งแต่ต้นเดือน
แต่ต้นเดือนเสร็จแล้วก็ทำไม่ไหวแขนเจ็บขาเจ็บ ก่อยได้มาลุยเมื่อคืนจนดึกเลย กวาดบ้านถูบ้านขัดนู่นแม้กระทั่งห้องน้ำนะคะกลัวทุกคน
ครูจะเป็นคนที่สองสำหรับโครงการนี้ เด็กลูกศิษย์ไอ้ศิษย์สวนลูกกตัญญูพาครูปิดทอง
ใช่ใช่
เราบุกตามบ้านต่างๆ
ใช่
ครูประภัยเป็นครูท่านแรก
คนแรกคือครูประภัย
ครูได้เห็นคลิปอาจารย์ประภัยไหม
ได้เห็นค่ะปลาบปลื้มในหัวใจ
<laughs> ได้ดูคลิปกันไหม
แต่ครูอะ ไม่ใช่ครูเก่าแก่มากมายเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ก็จะไม่มีกลุ่มใหญ่ที่เกษียณ
ยังไม่ได้ดูเลยครับพี่
อืม
ส่วนใหญ่ก็ยังทำงานกันอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคนที่ทำงานรับปากว่าจะมาหลายคนมากค่ะเมื่อเช้าติดงานติดประชุม ขอแคนเซิลไป6ท่าน ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเหลือ
อืม
ผู้ที่ พร้อมทั้งจิตใจและหน้าที่การงาน
<laughs> บุญครับบุญมันครับ อันนี้เป็นบุญใหญ่ที่ผมมองว่า
ค่ะใช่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 
คุณได้เตรียมพระไว้สี่องค์นะ
เนี่ยค่ะคุณก๋อยเนี่ยค่ะที่เป็นผู้มาปรับพื้นที่ให้สวยงามต้อนรับทุกๆคน
โจรกลับใจ มันเป็นองคุลิมานกลับใจ เมื่อก่อนเป็นเด็กเลวมากสมัยเรียนเนี่ย
โรงเรียนนี้ไม่มีโจรเดี๋ยวพี่
ไม่มีโจรมีคนแต่คนเด็กหลังห้องไง แต่เด็กหลังห้องส่วนใหญ่ได้ดีหมดนะเท่า
เขาจะมีประสบการณ์ใช่
ที่เห็นนะใช่ พวกที่หน้าห้องก็ไปเป็นหมอเป็นอะไรต่างๆนานาแต่พวกกลางหลังเนี่ยจะแบบ
ไม่ได้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ใช่ใช่ เขาก็จะ
เป็นผู้บริหารผู้ปกครองบ้านเมืองหลายคน <laughs> เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะครับเอายังมาอีกไหม ผมว่าจะมีมาอีกนะ
มีไก่กำลังเดินทางไก่โทรมาแล้วเดินทาง
อ่าไก่ไก่ไก่กับทอน
ไม่
ทอนไหม
ทอนติดงานไกลเลยไม่มานี่ไงทอนที่เมื่อเช้า
อ๋อทอนติด
104 2ท่านคุณทอนคุณโป้ง101ก็คือประกรณ์บ้านลี
อืม อืม
103ก็คือพี่ตู่ลุงตู่ประยุทธ์
<laughs>
ใช่109 109ก็คือจตุพร กับน้องตุ้ยตุย สามี
คุณก็มาสอนตอนรุ่นไหนครับ ปีแรกเลยเนี่ย
97ใช่
ใช่เหรอ97 เหรอ
ไม่ใช
ครู่บอกครูเข้าสวน97
ไม่ใช่99
อ่าเพราะไม่ทันไง
เออ รุ่นน้องใช่
รุ่นน้องรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องรุ่นเพชรไม่ทันรุ่นเพชรแต่ได้สอนเพชรไหมครับ
ไม่ได้สอนครูสอนชีวะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ หลายๆท่านที่น่ารักไม่ได้เรียนกับครู <laughs> ที่น่ารัก
<laughs> รับปริญญามาใหม่ๆเลยแล้วก็มานี่เลยใช่ไหม
ไม่
ไปผจญภัยที่อื่นมาก่อน
ไปผจญภัยเลี้ยงลูกค่ะ จบแล้วแต่งงานเลยค่ะ
เอาเลยฮะ
ค่ะ แต่งงานปี19รับปริญญา19
อืม เอาเลย <laughs> แสดงว่าเอ๊ะยังไงเนี่ย
<laughs> เออ ลูกเกิด20เลี้ยงลูกจน21
อืม
มีความรู้สึกตายแล้วเราอุตส่าห์ร่ำเรียนมามากมาย
ครุ
ครูรู้จุฬา
ครุศาสตร์ที่จุฬาด้วยอ่า
ใช่ เรียนมามากมายทำไมถึงจะมานั่งดูนาฬิกาเพราะว่าสามีครูอะเป็นนักธุรกิจค่ะ
แสดงว่าจีบตั้งแต่สมัยเรียนเลยนี่
ใช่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 
ใช่ไหม โอ้โห
แล้วก็ ให้มานั่งอยู่กับบ้าน เป็นเปิดบริษัทค่ะลูกก็ไม่เลี้ยงเพราะว่ามีพี่เลี้ยง
เลี้ยงลูกอย่างเดียว อ่า
ตอนเช้าก็แต่งตัวสวยมานั่ง
<laughs> เป็นคุณนาย
ช่วยรับโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างเงี้ย
<laughs>
แล้วก็โอ๊ยตายแล้วชีวิตเราเรียนมาแทบตายทำไมจะมานั่งทำอะไรแค่นี้
อืม
ก็เลยขอเขาว่า ครูอยากไปทำงานตามที่ครูร่ำเรียนมาให้มันคุ้ม
อืม
ก็เลยไปสอบบรรจุตอนลูก1 ขวบลูกก็จะนั่งช่วยอ่านหนังสือฉีกอะไรโอ๊ยตายสนุกสนานเพราะกำลังซนพอดี
อืม
ตายเราจะสอบได้ไหมเผอิญเก่งค่ะ <laughs> สอบบรรจุได้ค่ะ
เดี๋ยวขอหน้าดูหน้าคนฟังหน่อยเชื่อไหมเนี่ยเชื่อไหมเชื่อไหมบังเอิญเก่ง
เชื่อ ก็เลยสอบบรรจุได้ค่ะ
แล้วก็เลือกถึงกุหลาบเลยหรือว่าที่อื่นก่อน
ค่ะ ออกไปที่อื่นก่อนค่ะเพราะว่าตอนที่สอบบรรจุได้เนี่ยสวนกุหลาบไม่มีอัตรา
อืม
ครูก็อยู่พระโขนงปีหนึ่ง
ได้คือได้ที่หนึ่งเลยเหรอ
ได้ที่หนึ่ง
ฮะ
แล้วก็ไปอยู่พระโขนงเพราะว่าโรงเรียนที่ให้มาไม่รู้จักเลยรู้จักว่าพระโขนงก็ต้องอยู่พระโขนง
<laughs>
<laughs> ไปอยู่พระโขนงปีหนึ่งก็ สามีก็บอกว่า เงินเดือนที่ได้อะมันไม่คุ้มกับค่ารถเลยเพราะว่าไม่ได้ขับรถไปค่ะเขาก็ให้คนขับรถไปส่งตอนเช้า
อืมโอ้โหคุณนายคุณนาย
คนขับรถก็ต้องกลับ ตอนเย็นสามีไปรับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งก็คือต้องขับรถ
มอ
โอ้บางทีพอเวลาเห็น
4 เที่ยว เออ
อืม
ชอบเขามาโรงเรียนกลุ่ม
เขาก็บอกว่า เงินเดือนตอนนั้นครู 1,750 บาท
เราไปสอบร้าน อ๋อ เขามีร้านพิซซ่าที่96
ค่าน้ำมันวันเดียวก็เกือบจะหมดแล้ว
ใช่หมด
มา
เออ
แล้วเขาก็เลยบอกว่า
พี่ต้อยเขามาอยู่
อ้าว มันคงจะไม่ไหวแล้วมั้ง
พี่ต้อย 84ก็มาอยู่
ครูก็เลยบอกว่าครูขอได้ป่ะ
ต้อยต้อยที่นิเทศด้วยกัน
อ๋อเหรอ
ถ้าได้มาอยู่สวนกุหลาบ
เห็นแกสอนพี่มาด้วย
ขอครูสอนต่อ
ผมมาซี้กับพี่สอนกับพี่เจี๊ยบรุ่นพี่อ่ะ
เพราะว่ามันใกล้บ้านแล้วไงใกล้บ้าน
แล้วผมอยู่พี่เจี๊ยบไม่ได้
อืม
ครูอยู่ใกล้ๆ
พี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบไม่เลิก
สอนอจักรวรรดิเพราะฉะนั้นเดินไปโรงเรียนได้
อ๋อ อ่
ก่อนนี้กิน
เลยโอ้
า
เหล้าด้วยกัน
ครูก็
อ๋อช้า
เขียนหนังสือขอย้ายเลย
ทุกวันนี้กินอยู่ครับผมไม่กินเขาไม่ให้ผมกลับ
ใช่แล้วพี่เพิ่งเลิกมาได้มีหลานเนี่ย
ปรากฏว่า ผลออกมาได้อ่ะ
ซึ่งมันยากนะ
เออทำไมได้อ่ะแล้วปีเดียวได้
เออ
พี่เดินไปรับเองพี่เจี๊ยบอ่ะ
ทุกคนบอกตกใจ
ไม่ไปนู่น
ปกติเขาต้อง2 ปีนะถึงจะย้ายอะทำไมครู
ไม่
อืม
เออครูอธิษฐานจิตว่า
เลิก สุดยอด
ถ้ามีบุญต่อกันเนี่ยขอให้
แต่มันก็ยังเตะบอลแข่ง
สมเด็จ พระ
เราห้าอ่า
เขาหุ่นดีรูปหล่อ
จุลจอมเกล้าใช่ ช่วยครูให้ครูได้มาอยู่ที่เนี่ยแล้วให้ครูได้
คำหวานสุดยอดแล้วเขา
สอนหนังสือต่อได้
อืม
ปรากฏว่าโอ้ดีใจมากมาอยู่แล้วปรากฏว่าไม่เดินไปโรงเรียนนะก็ขับรถไป
สอนนี่เจอ อะไรได้ป่ะ
<laughs> แต่ฉันนี่ขับเองไงก็ไม่ต้องมี
ปีนั้นไปตามงานกาชาติที่บ้าน
เออ
คนมารับมาส่งแล้วมันใกล้
แก
มันใกล้ด้วยใช่ใช่ใช่
นิดเดียวใช่
ที่ท่านแดง
จนกระทั่งภารโรงอ่ะเคยมาทำอะไรซ่อมอะไรที่บ้านครู
อ๋อพี่ท่านแดง
อาจารย์
ใช่ไป
อยู่บ้านอาจารย์นะออดโรงเรียนยังได้ยินแล้วอาจารย์ขับรถไปทำไม
บ้านแกท่านแดง เดี๋ยวก็เดินตาม
<laughs> เดินก็ได้เออ
เดินแล้วก็เจอแกว่าพี่
เออเดินก็ได้เพราะเราไม่ได้เราจอดไว้แล้วเดี๋ยวมันเสียไม่มีใครใช้
จุดที่นั่นเจอ จรัญ
<laughs>
ก่อนที่จะไป
<laughs> เขาเป็นขำๆมันนะพูดขำๆ
สอนแรกๆเลยนะ
ไม่แล้ว ครูมาอยู่โรงเรียนชายล้วนเจออิทธิฤทธิ์เด็กสวนเยอะไหม
หลังๆแบบว่าพอมีหลานแล้ว ไม่ได้ไป
หรือว่าน่ารัก
ปรากฏว่าครู
ส่วนใหญ่ก็คือกินเหล้าพี่มันไม่มีอะไรหรอก
ก็เป็น คนที่ไม่ชอบเด็กผู้หญิง
แล้ววันไหนไม่กินก็มีแต่ว่า
เออครู
อืม
คุยแต่ว่ามันก็
ชอบเด็กเฮลๆตรงๆพูด
คนกินเหล้า
ตอนนี้
ตรง
มันก็
ก็ไปที่บ้านกง
ๆมึงว่าพาโวยได้โดยไม่โกรธกัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ว่ากันแรงๆตบกระบาลเอ้ยแต่พูดไม่สุภาพ <laughs> ตบหัวยังเคยแหละแต่ตอนนั้นไม่มีกฎหมายใช่ไหมครูสอนอยู่หน้าห้องไงข้างหลังนั่งกินมาม่ากันอ่ะโอ้ยขยำกรอบๆแบ่งกันใหญ่เลยไม่สนใจครูครูเดินไปจนถึงอ้าวทำไมนั่งกินแล้วไม่แบ่งกันบ้างเลยฉาดเลย
อืม เออ
<laughs> ก็สนุกดีกันเขาก็
สมัยก่อน
รุ่นไหนครับรุ่นไหนรุ่น97 แล้วครับ
สมัยก่อนต้องช้างช้าง
ไม่ใช่น่าจะรุ่น
ไม่ คุณเริ่มรุ่น99
เอาครับ
น่า
คุณเริ่ม 99
สมัยก่อนช้างช้างพี่
ที่ฉาดน่าจะรุ่น 115แล้ว
ที่อยู่ม ศ3นี่มาม่า
อืม
เออแล้วลูกครูมาอยู่รุ่นนั้นไงเขาก็ไปคุยกับลูกครู
มาแล้ว คือแบบเพิ่งออกเลย
ช้างน้อยช้างน้อยกว่า
เขาพูดตามภาษาเด็กนะแม่มึงก็โหดใช่ไหม
เล็กๆหน่อย
ช้างน้อยยังไม่มี
ลูกกูอะ
ได้เรียกครูไหม
ไม่มีเหรอ
ยังไม่ทำ
ฮะ
ได้เรียกครูไหม
เรียนค่ะ
ได้เรียนครับ
เอาละเดี๋ยวขออนุญาตย้ายมาที่ก่อน
เรียน ก็ย้ายไปหมด
วิชาอะไรวิชาอะไรเดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อน
ผมเอี้ยงครับมนตรีอปริมา105 ครับ
อ่าได้เตรียมตัว
เลขประจำตัว229863ครับ
อันนี้เราเผาครูต่อหน้าเลย
<laughs>
เผาต่อหน้าเลยไม่ต้องไปแอบลับหลังแล้วเจอเรียนวิชาอะไรกับครู
เรียนวิชาชีววิทยาครับ
เจอครูวันแรกปุ๊บเป็นไงบ้าง
ว041กับว042
ใช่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 
จำได้
เพราะฉะนั้นสมัยนั้นครูต้องสาวแน่ใช่ไหมแล้ว
ใช่ครับ
เราแม่งเฮี้ยวเฮี้ยวแน่นอน
คืออาจารย์พิมมาตอนนั้นเนี่ยลุคก็คือเหมือนสาวออฟฟิศเลยครับ <laughs> ท่านแต่งตัวสวยมาก
เหรออย่างนั้นเลยเหรอ
ผอมกว่านี้ประมาณ2 เท่า
<laughs>
โอ้อันนี้ ไม่ประทับใจ
ตามเวลาครับครู
กรีดกิ้วเราก็กรีดกิ้วเลย
มาได้ไงไม่รู้
ผมก็แบบว่าก็กรีดกิ้ววิทวิทวิ่งกันไหมหรือว่า
คือด้วยความที่ครูก็ค่อนข้างจะดุนิดนึง <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะไม่ค่อยกล้าซ่าเท่าไหร่
เออ อืม
ประกอบกับห้องผมเนี่ยก็
เด็กดีนะ
ค่อนข้างจะเป็นเด็กดีครับ
เด็กดี
อ๋อเด็กเด็กเรียนไหมเป็นเด็กเรียนส่วนใหญ่
<laughs> เด็กวิทย์เด็กวิทย์เด็กวิทย์นะแต่
อ่า
เออแต่ครูโชคดี
พอขึ้นม .5 แล้วเนี่ยผมจัดไปอยู่ในห้องวิทย์ที่ห้องค่อนข้างเกแต่ตอนม
มีแต่ เรียน คนที่เรียนชีวะดีหมด
.4 ที่ตอนที่ครูสอนเนี่ยก็จะค่อนข้างเรียบร้อย
ที่เรียนวิศวะ นี่ก็เด็กศิลป์
คนดังในห้องตอนนั้นก็จะมีหมอสามารถ
อืม
หมอสามารถม่วงสิริที่เคยเป็นสสเขตบางบอนนะครับ
อืม เออ
ม่วงสิริเรียนกับครูหลายคน
ใช่ครับใช่
เออ
ผมมีไอโอ๊ต
ครับ
เคยโดนครูตีไหมเคยโดนครูดุไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
ทั้งตระกูลเหรอ
เพราะเราเด็กดีเราเด็กเรานั่งหน้านั่งหน้านั่งกลางนั่งหลัง
เด็ก <laughs> ผมเด็กกลางๆครับนั่งค่อนข้างหน้า
<laughs>
<laughs> ด้วยความที่ว่าผมเข้าม.4 ด้วยครับพี่ก็เลยไม่ค่อยมีปากเสียง <laughs> ครูไม่ได้ประจำชั้นครับปีนั้นครูประจำ
อ๋อ ไม่ได้ประจำชั้นใช่ไหมแต่ เรียนแต่วิชาครู
ครูจำชั้นม.6
ชั้นผมจะเป็นอาจารย์วิมลศรีอ่องสุวรรณกับอาจารย์นพวรรณ
อืม
ครับ
แล้วครูพอขึ้นม.6ครูตามไปไหม หรือว่าเฉพาะปีเดียวเทอมเดียว
ไม่ได้ตามครับ เฉพาะปีเดียวครับ
ปีเดียวหรือเทอมเดียว
ปีเดียวสองเทอมครับพี่
ปีสองเทอมเจอครูมาสองเทอม
เตะบอลด้วยป่ะ
ใช่ครับ
ได้เกรดเท่าไหร่
เตะครับพี่
ตอนนั้นชีวะก็น่าจะได้ประมาณสองนะครับสองสามประมาณนี้แหละ
96 ไม่ส่งแล้ว อยู่รุ่นอีก
<laughs> มันยากตรงไหน
มันโอ้โหได้สามได้สี่มันยากนะพี่โรงเรียนเนี้ย
9บ้าง98
ครูบอกว่าสอน
เด็ก 4.00โรงเรียนเนี้ยไม่ได้โหลนะครับ
<laughs> สมัยนั้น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 เออ
สมัยนั้นใช่ครับ
ทีมันไม่พร้อม
แล้วก็ ครูเนี่ยด้วยความที่ฟ้าท่านลิขิตมาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านลิขิตมาแล้วว่าให้มาสร้างหมอที่นี่
แต่ตอน บอกขาดพี่หนุ่ยคนเดียวนี่มันก็เตะกัน ทางนายกไม่
ตั้งหมอเหรอ
ใช่ไหมฮะ
ยอด
อ่า
คือคนเรียนชีววิทยาเนี่ยก็ต้อง
3 คน
คนเป็นหมอเนี่ยก็ต้องเรียนชีววิทยาโอ้ยผมมั่นใจว่าลูกศิษย์ครูที่เป็นหมอเนี่ย
อ่า
โอ้ที่พี่หนุ่ยไง
เกิน100คนแน่นอน
อ๋อ
มีอะไรบอก
เกิน100คนแน่นอน
วันนี้เจอคุณแล้วอยากบอกอะไรครูอ่า
ก็ขอให้บุญในครั้งนี้ที่คุณครูได้ทำนะครับได้ส่งเสริมให้ครูมีอายุมั่นขวัญยืนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่สิ่งสบายใจทุกๆวันครับ
อ้าวเขาขับดีปุ๊บไอ้ก๋อยออกไปเลย
ครับพี่
ออกไปเลยเขาบอกว่าไง
ทำไมพี่ นะ
ให้ครูเจอสิ่งดีๆมึงออกไป
กูว่าเจอสิ่งดีเมื่อวานแล้ว
มึงออกไป
กูเจอสิ่งดีเมื่อวานทั้งวันเลย สิ่งที่กูไม่เคยเจอ
หอย หอยเป็นคนดีมาก
<laughs> สมัยเรียนสมัยเรียนครูจำได้ไหมคนนี้เป็นคนยังไง
หอยอะเหรอ
ไม่นี่
โอ้ยเขาเป็นคนเรียบร้อยตลอดตั้งใจเรียนพูดน้อยๆสุภาพ
เด็ก อ๋อ แต่ไม่เป็นหมอตอนนี้ทำอะไรอยู่
เออ
ตอนนี้ทำธุรกิจ ติดตั้งออกแบบกล้องวงจรปิดครับ
กล้องวงจรปิดตัวเอง
อ๋อกล้องวงจรปิด
ครับ
มีอะไร
ตามโรงแรมม่านรูดต่างๆใช่ไหม
อันนั้นก็มันไม่เป็นที่เปิดเผยครับพี่ แต่ตามโรงแรมปิดจริงๆนะครับ
เออใช่ไหม
โรงแรมแมนดารินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
บ้านใครต้องการติดดูแลดี
ครับ
บริการหลังการขายดีมาก
ขอบคุณครับ
อืม
แล้วก็เป็นคนสุภาพเรียบร้อย
วันนี้คำถามที่ผมอยากถาม ครูเสียน้ำตาให้เด็กสวนกุหลาบมากี่ครั้ง โอ้โหเคยไหม น้ำตาทั้งความเสียใจทั้งความน้ำตาความปิติเนี่ยรวมหมด ดีใจแบบโอ้โหน้ำตาไหลหรือว่าเสียใจเธอทำไมฉันอุตส่าห์อย่างเงี้ย มันต้องมีไงยิ้มกินโดนแน่มีหลายเจ้าแต่นึกไม่ออก
มีหลายเจ้านึกไม่ออกเลย
<laughs> เสียใจจนร้องไห้มีด้วยเหรอครู มีไหม
เสียใจจนร้องไห้จะไม่มีนะเพราะว่าครูอะโชคดีที่ครูสอนชีวะเพราะฉะนั้น ครูก็จะสอนเฉพาะกลุ่มวิทย์
อื
ที่เขาตั้งใจจะไปเป็นหมอไปเป็นอะไรคือเด็กเรียนทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็
ม อย่างไอ้เฮี้ยนี่ไม่มีแน่นอนอ่า
เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ทั่วๆไปก็จะตั้งใจเรียนไม่เคยทำอะไรให้เสียใจที่จะต้องให้โมโหดุไม่มี
<laughs> อืม
มีแต่บอกว่าอันนี้ไม่ต้องโจทย์อันนี้เล่าให้ฟังหมายถึงว่าทุกอย่างออกจากปากครูจะต้องบันทึกหมดอันนี้ไม่ต้องจดนะคะอันนี้ครูเรื่องเล่าเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งของครู
<laughs> อืม ยี่น้องบอกว่าลูกศิษย์ครูที่เป็นหมอเนี่ยประมาณ100 กว่าคนแน่นอน
โอ้เยอะเยอะเยอะใช่
เกินร้อยครับ
เกินร้อย
เกินเกิน
เกินร้อยครับ
รุ่นพี่เยอะเลยครับ105เยอะเลย
เกิน ไม่ใช่หมาย
ไม่ใช่
มา
ถึงว่า
หมายถึง
ที่ตั้งแต่ครูสอน
ตลอด
รวมๆกัน
ที่
มาเนี่ย
ทุกรุ่นนะครับ
ครูสอนมาเกิน
หมอภาสกรอย่างนี้ก็อยู่ในประจำชั้นครู
ใช่
อืม
ภาสกรวิลาวัน
อ่า
ใช่ครับ
ตอนรุ่น105ครูประจำชั้นห้อง406
ใช่ครับ
อืม
เด็กน่ารักน่ารัก
ซึ่ง ซึ่งได้ครูโชคดีได้มาอยู่กับได้สอนกับเด็กที่ตั้งใจเรียน
ใช่เป็น
ไม่ค่อยมีเด็กเกเรประมาณนั้น
ไม่มีไม่มี
ห้องหกเนี่ย
ตอนนี้
เป็นหมวดวิทย์เพราะฉะนั้นที่
ใช่ใช่อันนี้เลย
คนที่เรียนชีวะคือต้องเลือก โปรแกรมอะไรหนึ่งกอไหม
หนึ่งขอครับ
เออหนึ่งขอต้องเรียน
หนึ่งกอจะเป็น
อืม
ชีวะ
สถาปัตย์
เออถ้าหนึ่งกอก็คือไม่เลือกชีวะได้
อืม
อันนั้น
แต่เรียนบังคับ
ชั้นสองสองครับครูสองกอสองขอจะไม่มีชีวะ
อ่า แต่หนึ่ง
รู้สึก
หนึ่งกอกับหนึ่งขอจะมีชีวะครับ
ขอ
สายตาเหลือไปเห็นรูป ที่ฝาผนัง
ที่ว่าว่า
อันนี้สมัยที่ว่าผอมที่สองเท่าป่ะ ใช่ไหมใช่นี่ใช่ดีไหม
รูปบนนะที่ผอมรูปล่างอ่ะที่จะเขียน
อ๋อ
อันล่างอันนี้แหละครับที่เป็นที่ครูเป็นครูประจำชั้น
อันเนี้ยเหรอ <laughs>
เนี่ย
อัน
อ๋อ
อยู่กับอาจารย์สมพล
นั้นรุ่นเรารุ่น 105
เนี่ยครับ 105
แต่ไม่ใช่ของเราห้องอื่น
ไม่ใช่ห้องผมครับ
แต่รุ่นผม
แต่รุ่นผมใช่ครับ
อ๋อ
อำนิตนี่ก็ลูกอาจารย์สุวรรณ
ค่ะ
อื
อ่าครับ
ม
ใช่ไอ้
พยุงศักดิ์นี่ก็เป็นหมอครับพยุงศักดิ์
อาจารย์สุอ๋ออาจารย์สุวรรณไม่ใช่อาจารย์สมพล
อืม
ชิดชัยนี่เป็นหมอฟัน
อาจารย์สุวรรณ
โอ้หมอเยอะนะ
ครับ แล้วก็
อะไรกิติยานุกูลอะไรแต่เสีย
วันนี้เราถือโอกาสบุกบ้านครูเลยครับก็มาดู
สุชาติงามทองเหลืองนี่ก็กัปตันเต่าไงพี่
อ๋อโอเคโอเค
กัปตันเต่า
ขอดูหน้าใกล้ๆเลย
ครูยังจำไม่ได้เลย
แต่ละคนนะครับในสมัยนั้นนี่คือประมาณปี
ต่อ
อันนี้ปีไหนครู ประมาณพศอะไร
2527ครับ
27เหรอ
ครับ
โอ้ยผมรับปริญญาพอดี
ครับ
27นี่นะครับ และบรรดาสุกลาบปี 2527 ม
ห้องนี้เขาทำมาให้มาห้องครูด้วย เฮ้ยมาหาครูได้ไหมขอทำไม่ได้ เอารูปมา
4
ม .4 ครับ
ให้เพราะว่าเขาจะเรียงรุ่นพอดี
ห้อง 6 อ๋อ อาจารย์นี้อาจารย์สมพล
เขาเรียงรุ่นปี
อาจารย์สมพลนันสมศรี
เขาจะ
อาจารย์เดียวกันเลย
ม
ฮะ
.4 เอาม .4 ชุดประจำชั้น
มี
ตรงกลางไม่เปิดใช่ไหมครับ
เนี่ยครับภาสกรนั่ง
ภาสกร
แข่งกันว่า
อยู่
ห้องไหนมาเยอะที่สุดจะ
แถวที่สาม ครับ
เดี๋ยวเจะตัวมาเห็น
ยังไม่ได้เปิดหลายปีเปิด
มาดูตัวเอง ว่างๆว่ารุ่นนี้ห้องนี้น่าจะรวมตัวมาหาครูกันบ้าง
ครับ
พอยัง
ครับ
นะแล้วก็มานั่งท่านี้นะ
อะไรท่านนี้
นั่งท่านี้
เปิดตรงกลางปิดข้าง
ไม่ตำแหน่งนี้กันเลยอ่ะ
ตรงกลางไม่มี
โอเค
หมอราศีอรุณนี่ก็หมอนะครับ
อ่า
หมอดู
สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเด่น